ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดที่จะซื้ออยู่เองหรือซื้อลงทุนรับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคอนโดมือสองนะคอนโด ESTA พหลโยธินสะพานใหม่ค่ะ บอกได้ว่าวันนี้ขายให้ในราคาพิเศษ ห้องนี้ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาดพื้นที่ประมาณ 23 ตารางเมตรค่ะ ก็แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นภายในห้องภายในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ พื้นที่นั่งเล่นมีแอร์ให้เรียบร้อยโซฟามีให้ ชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นในส่วนของห้องนอน ห้องนอนเนี่ยมีฐานเตียงขนาด 5 ฟุตให้ค่ะ แถมฟูกนอนให้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ 1 ตู้ค่ะ แล้วก็ผ้าม่านติดให้เรียบร้อย ทีวี ชั้นวางทีวี แอร์มีให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาเป็นพื้นที่โซนครัวนะคะ ในส่วนของโซนครัวก็จะมีกระจกบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้ โต๊ะเก้าอี้มีให้เรียบร้อยค่ะ เคาน์เตอร์ล้างจานค่ะ แล้วก็ตู้เย็นนี่คือแถมให้นะ มีไมโครเวฟให้ด้วยค่ะ ชั้นวางชั้นเก็บของเยอะค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มีบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดได้ตรงระเบียง แล้วก็เรายังแถมเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ให้ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ใครซื้อห้องนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้มาขายให้ในราคาพิเศษ ราคานี้หาในย่านนี้แทบไม่มีแล้วนะคะ คอนโดทำเลดีมาก คอนโดอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์ค่ะ ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันเป็นห้างบิ๊กซี แล้วก็ที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้ที่เป็นสะพานนะคะที่ยกไปตรงนี้เป็นถนนนะคะ ที่จะตัดออกไปเส้นวิภาวดีนะคะทำให้การเดินทางไปสนามบินดอนเมืองนี่คือง่ายมากๆเลย อันนี้บริเวณด้านหน้าคอนโดนะคะเนี่ยค่ะเดินไปนิดเดียวนะคะใกล้ BTS สถานีสายหยุดประมาณ 350 เมตรค่ะ ใครสนใจซื้อทักมาได้เลยค่ะ